สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กโคเปนเฮเกน เดนมาร์กเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศเพื่อนบ้านของประเทศเยอรมนีนะทุกคน ซึ่งเราเนี่ยอยู่ทางเยอรมนีตอนเหนือใช่ไหมเดนมาร์กเนี่ยก็อยู่ตอนเหนือเหมือนกัน ดังนั้นการเดินทางเนี่ยเดินทางไปง่ายมากๆเลยนะ เราเลือกเดินทางโดยรถโดยสารเนี่ยที่มีชื่อว่า Flixbus นะทุกคนก็จะเป็นรถโดยสารเนี่ยที่จะเดินทางในยุโรปนะไปประเทศนู้นประเทศนี้เนี่ยซึ่งหาข้อมูลได้เลยมันง่ายมากแล้วก็ราคาเนี่ยดีมากๆเลยนะ รถจะวิ่งออกจากเยอรมันนะ แล้วก็ไปขึ้นเรือข้ามฟากนะ เพื่อข้ามไปยังโคเปนฮาเกนเดนมาร์กจ้า นี่ก็คือเรือนะทุกคนเข้ามาแล้ว ตอนนี้ขึ้นไปอยู่บนเรือแล้วจ้า บนเรือนะดีมากๆเลยนะ มีทั้งร้านอาหารดิวตี้ฟรีห้องน้ำนะ ทุกอย่างเนี่ยดีมากๆเลย ที่สำคัญนะ เราเนี่ยสามารถออกไปสูดอากาศบนเรือได้ด้วย ขอบอกเลยนะว่ามันหนาวมาก เพราะว่าเราเดินทางมาตอนมืดใช่ไหมหนาวแบบหนาวจนสุดขั้วหัวใจจริง ๆ เย็นมาก บอกไม่ถูกเลย คือนึกถึงเรื่องไททานิกเลยรู้เลยว่าคนเราที่มันจมน้ำตายแล้วก็แข็งตายเนี่ยมันเป็นยังไง และแล้วเราก็เดินทางมาถึงแล้วจ้า ที่นี่สกุลเงินที่ใช้มีชื่อว่าโคนนะ ซึ่งถ้าใครเนี่ยไม่ได้แลกเงินมาก็ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าทุกร้านเนี่ยเขารับบัตรนะ ที่นี่เป็นสังคมเกือบจะเป็นสังคมไร้เงินสดแล้ว ทุกที่รับบัตรหมดเลย และสิ่งแรกที่ทำนะเมื่อมาถึงเดนมาร์กก็คือ ตามหาเซเว่นจ้าทุกคนคิดถึงมากๆ ที่เยอรมันเนี่ยไม่มีร้านสะดวกซื้อนะที่เปิด 24 ชั่วโมงแบบนี้ ขนมอันนี้ห้ามพลาดนะทุกคนอร่อยมาก มีทุกเซเว่นจ้า เช้าวันถัดมาวันนี้เราจะพาทุกคนไปเช็คอินตามจุดสำคัญต่างๆ ของเมืองโคเปนฮาเกนจ้า ส่วนที่นี่ก็คือตลาดสดของเดนมาร์กนะทุกคน จะมีผักผลไม้ตามฤดูกาล และโซนข้างนอกก็ยังมีดอกไม้ขายด้วยจ้า และที่พลาดไม่ได้เลยนะ ก็คือโซนด้านใน โซนด้านในเนี่ยจะมีคล้ายๆของที่เป็นโอท็อปนะ ของเมืองนี้ก็จะมาขายรวมๆกัน ดูสิทุกคน นี่แค่ขนมปังนะ ตกแต่งเวอร์มาก แต่ราคาก็เวอร์ด้วยนะ จุดเด่นของตลาดนี้นะ ที่ถูกใจเรามากๆเนี่ยก็คือ จะมีโซนอาหารทะเลที่จะมาแบบสดๆเลยนะ หรือบางร้านเนี่ยจะมีปรุงสุกมาแล้ว เราสามารถเลือกซื้อเลือกชิมได้หน้าร้านเลย คราวนี้คุณยอดเนี่ยก็เลยลองจัดปูอลาสก้ามาชิมสักหน่อยจ้า เป็นบุญปาก สถานที่ต่อมาจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งใจกลางเมืองเลยนะทุกคน ถนนเส้นนี้นะ กว้างแล้วก็ยาวมาก มีทุกอย่างที่อยากได้เลยจ้า เป็นเมืองแห่งสีสันมากๆ อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่เราไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยนะ ก็คือร้านอาหารไทยที่มีชื่อว่าบ้านไทยอีสานจ้า รสชาตินะ ไทยแท้มากๆ คือหารสชาติไทยๆแบบเนี้ยที่เมืองนอกเนี่ยคือยากมากเลยนะทุกคน แต่ร้านนี้เนี่ยคือที่สุดของที่สุดแล้ว และเมนูที่พลาดไม่ได้เลยนะก็คือ ผัดหมี่โคราชอร่อยมาก เช้าวันถัดมาคือสถานที่แห่งนี้เลยจ้า ท่าเรือสีพาสเทลนะ ใครมาแล้วไม่มาที่นี่ บอกเลยว่าเหมือนมาไม่ถึงเดนมาร์ก มันแบบตะมุตะมิมาก ถ่ายรูปยังไงก็สวย ดูตัวอย่างจ้า ปังมิลละ อันนี้แปลกดี เมืองไทยมีผีเสื้อสมุทร มีพระอภัยมณี ที่นี่มีนางเงือกจ้ะ ส่วนที่นี่นะก็คือน้ำพุ เขาเนี่ยให้มาขอพรที่นี่นะ เตรียมเหรียญมาจะโยนเต็มที่ มาถึงไม่มีน้ำสักหยดเลยฮะ และมาถึงสถานที่สุดท้ายที่เราไปมานะทุกคน ก็คือหมู่บ้านกัญชาจ้า พูดกันง่ายๆเลยนะ ที่เนี่ยเขาขายกัญชากันอิสระเสรีมาก แต่ว่าข้างในเนี่ยห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโอนะ เอาล่ะทุกคนสรุปเลยนะว่า เมืองนี้นะ เป็นเมืองที่ดี เดินทางสะดวกใช้ชีวิตสนุกควรมาจ้า